เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สนใจอยากจะไปฝึกงานที่สถานกงสุลใหญ่ โดยเฉพาะสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตในสปป.ลาวเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ ชื่อมนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยมนก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยค่ะว่ามนไม่ได้มีประสบการณ์ตรงในการไปฝึกงานที่สถานกงสุลใหญ่ แต่ว่ามนก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลมา แล้วก็ทำการสัมภาษณ์จากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการไปฝึกงานที่สถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต และก็ได้จัดทำวิดีโอคลิปคลิปนี้ขึ้นนะคะ ก็คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะไปฝึกงานที่สถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ หน่วยงานที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลไทยในการไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศลาวเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองแห่งค่ะ ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยอยู่ในสังกัดของกระทรวงการต่างประเทศค่ะ แห่งแรกเนี่ยก็คือสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ค่ะ และแห่งที่สองที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยก็คือสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งสถานกงสุลใหญ่นะคะก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับจังหวัดมุกดาหารในฝั่งของประเทศไทย เขตอาณาที่สถานกงสุลใหญ่ได้ทำหน้าที่ดูแลมีพื้นที่ครอบคลุมหกแขวงค่ะ ได้แก่แขวงคำม่วน สะหวันนะเขต สาละวัน เซกอง จำปาสัก และอัตตปือค่ะ สถานกงสุลใหญ่นะคะ ก็มีหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของประเทศไทย ให้การคุ้มครองรวมถึงช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ทั้งการออกหนังสือเดินทาง หรือเอกสารที่เกี่ยวกับการเดินทางต่างๆเนี่ยให้กับคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ รวมถึงการออกวีซ่าประเภทต่างๆ ให้กับชาวต่างชาติ ที่มีความประสงค์อยากจะเข้ามาในประเทศไทยค่ะ ฝึกอะไรบ้าง การฝึกงานในสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตก็จะแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายด้วยกันค่ะ ได้แก่ฝ่ายทางด้านการกงสุล ฝ่ายเศรษฐกิจ ฝ่ายการเมือง และฝ่ายการคลังค่ะ โดยงานด้านกงสุลนะคะ นักศึกษาฝึกงานก็จะได้รับเอกสารการขอวีซ่าในช่วงเช้า ก็จะมีการคอยตรวจเอกสารต่างๆ และคอยตรวจเอกสารตามประเภทของการขอวีซ่าด้วยกันค่ะ ซึ่งการขอวีซ่าเนี่ยนะคะ สถานกงสุลใหญ่ และสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยก็สามารถออกวีซ่าได้หกประเภทด้วยกันค่ะ โดยประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือประเภทคนเดินทางผ่านค่ะ ประเภทที่สอง ประเภทท่องเที่ยว สาม ประเภทคนอยู่ชั่วคราว สี่ ประเภททูต ห้า ประเภทข้าราชการ และ หก ประเภทอัธยาศัยไมตรีค่ะ ต่อไปคืองานด้านเศรษฐกิจค่ะ โดยเนื่องจากว่าประเทศไทยกับลาวเนี่ยเรามีโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศ ดังนั้นงานด้านเศรษฐกิจก็จะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือคณะชาวไทยนะคะที่มาเยือนยังเขตอาณา และนักศึกษาฝึกงานก็จะได้ช่วยในเรื่องของการจดรายงาน การถ่ายรูป และก็ยังมีการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์อีกด้วยค่ะ งานด้านการเมืองนะคะก็อย่างที่ชื่อก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือจะดูแลเรื่องของการเมือง เรื่องของเขตแดน แล้วก็ในเรื่องของพิธีการต่างๆค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะก็คืองานด้านการคลังค่ะ งานด้านการคลังนะคะก็คือจะเป็นงานที่ดูแลในเรื่องของทรัพยากรต่างๆ อย่างเช่นของในสำนักงานนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการรับสมัครค่ะ โดยเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามขึ้นไปนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถที่จะส่งอีเมลไปสอบถามทางสถานกงสุลใหญ่ ว่าเขาสะดวกหรือเปล่าในช่วงที่เพื่อนๆอยากจะไปฝึกงานกันนะคะ และถ้าเขาสะดวกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะให้ทางมหาวิทยาลัยออกเอกสารว่าอยากจะส่งนักศึกษามาเข้าฝึกงานในช่วงนี้ และตามที่สถานกงสุลใหญ่ได้ระบุไว้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องแนบเอกสารต่างๆมาอย่างเช่น ซี วี หรือว่า Resume Transcript แล้วก็เรียงความเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการที่เพื่อนๆเนี่ยจะมาฝึกงาน เพื่อนๆคาดหวังอะไรที่จะได้จากการฝึกงานในครั้งนี้ รวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมนจะมีลิงก์เกี่ยวกับรายละเอียดการรับสมัครฝึกงานไว้ให้ด้านล่างนะคะ การเตรียมตัวนะคะ ประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น จัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดเรียกว่า แอล ดี ซี ค่ะ ก็คือ Least Developed Country ซึ่งในอาเซียนนะคะก็ยังมีประเทศพม่าและกัมพูชาที่เป็นประเทศในกลุ่ม แอล ดี ซี ค่ะ โดยสิ่งที่เพื่อนๆที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไปฝึกงานที่นี่จะต้องเตรียมตัวนะคะ ก็คือการเปิดใจยอมรับและเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆค่ะ ทั้งทางด้านวัฒนธรรม ความเป็นอยู่และก็ภาษานะคะ โดยอย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าภาษาลาวเนี่ยจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับภาษาอีสานของบ้านเรา แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่คุ้นชินกับภาษาอีสานหรือว่าภาษาลาวนะคะ ก็อาจจะเจอกับปัญหาในการสื่อสารได้ แต่ข้อดีของการอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือคนลาว สามารถที่จะฟังแล้วก็เข้าใจภาษาไทยได้เป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชินก็คืออาจจะไปฟังเพลงหรือว่าดูสื่อที่เกี่ยวกับภาษาลาวหรือว่าภาษาอีสานนะคะ ก็จะทำให้การเป็นอยู่หรือว่าการสื่อสารอะไรก็จะง่ายมากขึ้นค่ะ โดยการฝึกงานที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็จะไม่ได้ค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน และเพื่อนๆก็จะต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่าเดินทางหรือว่าค่าอาหาร ซึ่งพี่ที่ได้ดูแลนักศึกษาฝึกงานของที่นี่ก็แนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมากันสัก สองถึงสาม คน เพราะว่ามีอะไรเพื่อนๆก็จะได้ช่วยเหลือกัน แล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะแชร์ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มนบอกมาข้างต้นนี้ เพื่อนๆก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ลงไปได้อีกค่ะ หากคลิปวิดีโอนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์ไปฝึกงานที่สถานกงสุลใหญ่มาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ